สนับสนุนโดย แกรนด์สปอร์ต
กลับมาอีกครั้งกับเทศกาลอาหารสุดยิ่งใหญ่ ลิ้นติดโปรแฟร์ อิ่มหนำสำราญที่จะทำให้คุณอิ่มจนพุงปลิ้นไปตามๆกัน
เตรียมลิ้นมาลิ้มรสของอร่อยในเทศกาลอาหารครั้งยิ่งใหญ่จัดเต็มร้านเด็ดมาเสิร์ฟให้คุณถึงที่ เตรียมปลดกระดุมรับความอร่อยจากร้านอาหารทั่วไทย เมื่อคุณหิวก็หิ้วท้องมาหิ้วถุงอิ่มพุงตึงกันกับเมนูอาหารคาวหวานกว่า หนึ่งพัน เมนู แล้วพบกันวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้เซ็นทรัลพระรามสองหิ้วท้องมาอิ่มหนำสำราญกับเราได้เลยนะคะ
ขอต้อนรับกลับมาในช่วงสุดท้ายของ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้เราอยู่กับคุณนนท์นรฤทธิ์วิสิทธิ์นรพัฒน์นะครับ เจ้าของแบรนด์โลกา แบรนด์ที่เอา แก้วเอาขยะต่างๆที่ไม่ได้ใช้รวมถึงพวกแกลบพวกอะไรต่างๆเหล่านี้มาทำวัสดุอย่างที่คุณเห็นหน้าจอในขณะนี้วัสดุก่อสร้างฟาสาดต่างๆรวมถึงเครื่องตกแต่งบ้านด้วย มันจะพูดได้ไหมว่าบางวัสดุอย่างอิฐอาจจะทนทานกว่าด้วยเมื่อทำจากแก้วจากแกลบแบบนี้
อ่า ทนทานกว่าไหมผมว่าถ้าเทียบตามมาตรฐานในห้องแลบ อย่างนั้นนะครับหรือการทดลองเนี่ยถ้าเป็นพวกอ่าอิฐมอญอะไรเงี้ยของเราจะค่อนข้างแข็งแรงมากกว่าครับอ่าฮะ
อืมกว่าดินกว่าดิน
อ่าใช่กว่าดินใช่ถ้าเทียบว่าดินกับ
อืม
เซรามิกเนี่ยยังไงเซรามิกมันจะมีความค่อนข้างแข็งแรงกว่าอยู่แล้วครับอ่าฮะ
ครับ
คือผมอยากจะมองว่าทุกๆอันอาจจะมีข้อดีของแต่ละคน
อืมอืม
อ่าฮะคือถ้าสมมุติว่าของเราตรงกับโจทย์ของเขาเรายินดีเลยครับอ่าฮะแต่ว่าบางครั้งเขาอาจจะต้องการความอ่ามีมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันอย่างเงี้ยเราก็อาจจะลองดูว่าเราสามารถปรับอะไรยังไงได้บ้างหรือว่าเอ่อมีช่องทางยังไงที่เราสามารถเอ่อช่วยเหลือยังไงได้บ้างครับก็ยินดีครับ
คือดูเหมือนคุณตอนนี้ก็ยังคู่ขนานไปกับความต้องการของลูกค้าคุณด้วย
ครับ
ค่อยๆคิดค่อยๆทำไปตลอดเวลา
ครับ
เอ่อตอนนี้มีทีมงานกี่คนนะ
ของทีมดีไซน์เองทีมอะไรก็มีประมาณ ห้าหกคนที่มาช่วยในเรื่อง
เออเออ
โลกาหลักๆครับ
คือเรียกว่าหัวสมองของโลก้าจริงๆมี ห้าหก คน แต่ก็เหมือนมีโรงงานคุณพ่อ
ใช่
backup อยู่สามสี่สิบ
ใช่
คนเหมือนกัน คุณพอใจไหมกับผลงานของโลก้าที่เกิดขึ้นวันนี้
อืมพอใจไหมครับพอก็รู้สึก ดีใจนะครับที่ที่เราทำมาเพราะเราทำมาเราก็ทำของเราอยู่ ในโรงงานแล้วก็ไม่รู้ว่าบอกมันมันจะเป็นยังไงครับเราทำเพราะว่าเราอยากจะทำ
โควิดที่เกิดขึ้น
ครับ
มันส่งผลดีกับการเกิดขึ้นของโลก้าด้วย เพราะว่ามันเหมือนกับว่าในช่วงนั้นอาจจะเอ่อเอ่อในธุรกรรมเดิมอย่างที่ทำอยู่
ครับ ครับ
โรงงานก็อาจจะว่างๆนิดนึง คุณก็เลยมีเวลามาที่จะทำเรื่องนี้ได้อย่างเต็มที่
อ่า อ๋อ เรารู้สึกว่าในในหัวเราก็แบบเออลองมีเวลาคุยกับเขามากขึ้นคุยกับที่บ้านมากขึ้นนะฮะหยิบ ไอ้ความชอบของเราตอนนั้นน่ะไม่ไม่รู้หรอกว่า จะเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเราแค่มอง เดินรอบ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 ๆไปเห็นนู่นเห็นนี่คิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออทำไมเราไม่เอา เวสที่มันมีแบบข้างนอกข้างในข้างนอกเนี่ยเยอะแยะไปหมดเรามีเครื่องไม้เครื่องมือนี่เราลองเอามาปรับใช้ดูไหมว่ามันมันเป็นยังไงได้บ้างครับ
คนอื่นๆเขาก็ยินดีที่จะให้ความรู้เราอยู่แล้ว
ผมผมผมคิดว่าผมคิดว่าการทำธุรกิจบางทีเราคิดว่าทุกอย่างมันถาโถมอยู่กับเราหมดคนเดียว ทุกอย่างมันคือโลกของเราแต่ว่าจริงๆถ้าเราแค่อย่าเรียกว่าขอความช่วยเหลือนะครับแค่เล่าเล่านั่งคุยกันเล่าเรื่องสารทุกข์สุขดิบ บางทีอ่ะปัญหามันอาจจะไม่ได้หายหรอกครับแต่ว่าเรารู้สึกสบายใจขึ้นเราอาจจะเจอช่องทางขึ้นใช่ครับ
อืม จากนี้ไปเราจะได้เห็นอนาคตของโลกาเป็นอย่างไรบ้างครับนนท์
อ่าจริงๆก็คือเรามี มีความฝันฮะเรียกว่าความฝันแล้วกันนะฮะเพราะว่า ถ้ามันเป็นไปได้มันก็จะดีคือสินค้าของเราอ่ะอยากจะทำให้ได้เวสจากร้อยจากเวสร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าฮะ
อืม
แล้วก็ อ่าสามารถที่จะเป็นวัสดุที่สามารถดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์จากโลกได้อ่าฮะก็คือเป็น
อืม
net positive อ่าปกติก็คือมันจะมีพวก climate neutral แต่ถ้าเราทำได้อ่าฮะ การผลิตของเรามันสามารถช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ในกระบวนการผลิต อะไรนี่คือเป็นเป็นความฝันที่ผมอยากจะทำให้ได้นะแต่ว่ามันก็ใช้ระยะเวลาในการเดินทางของมันฮะ
ที่ผมเห็น
ครับ
และแปลกใหม่มากๆก็คือการเอามาทำเป็นแบรนด์วัสดุก่อสร้างแล้ว
ครับ
พวกเครื่องตกแต่งบ้านอย่างโลกา
ครับผมจริงๆอ่า ผมผมมองว่าการมีส่วนร่วมกับสิ่งแวดล้อมอ่ะเรารู้สึกว่าเราทำและสนุกกับมันก่อนคือทำให้มันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องในประจำวันหยิบ
ใช่
หลอดอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วครับพยายามพยายามทำแล้วก็ให้มันแทรกซึมมาทีละนิดก็ได้ในชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยครับจะได้ไม่รู้สึกว่าแบบฉันจะต้องเปลี่ยนตัวเองเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนจะไม่รักโลกจะรู้สึกผมรู้สึกว่าบางทีการการบังคับคนเปลี่ยนอ่ะมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่เราทำได้คือเราบังคับใครไม่ได้แต่ถ้าเขาเข้าใจในวิธีหรือเข้าใจใน
อืม ครับ ครับ
ในกระบวนการหรือลองเปิดใจผมว่าหลักๆคือเปิดใจมากกว่าไปบังคับ ใช่
นะครับ
ใช่
จากโลก้าเองเอ่อวันนี้จะให้นนท์ได้เอ่อแนะนำพวกเรามากขึ้นกับคนที่ตัดสินใจวันนี้อาจจะอยากมีของตกแต่งบ้านเป็นแบรนด์ของโลก้าหรือกำลังจะสร้างอะไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้เราไปดูผลงานของโลก้าได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ครับ อ่าครับก็คือตอนนี้เรากำลังทำโชว์รูมอยู่เลยครับอ่าฮะอยู่ที่ซอยสุขุมวิทสามสิบแปดครับอ่าฮะมันจะเป็นพื้นที่ด้านหลังเอ่อข้างหน้ามันจะเป็นชื่ออาคาร S Space มันจะเป็นส่วนที่เป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่ครับแล้วก็จะมีอาอาคารอยู่ด้านหลังที่เป็นชั้นสองครับเราก็จะเป็นทำเป็นโชว์รูมแล้วก็เป็นสตูดิโอออกแบบมีออฟฟิศมีอ่าทีมที่สามารถให้คำแนะนำลูกค้าสามารถมาดูสินค้าตัวจริงสัมผัสได้เห็นรูปแบบหรือมาอ่าปรึกษากับทางทีมว่ามีพื้นที่อย่างเงี้ยจะออกแบบยังไงดีได้บ้างเนี่ยยินดีเลยครับ
วันนี้ขอบคุณสำหรับเวลาคุณนนท์ที่มาพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับนนท์ครับ
ขอบคุณครับยินดีมากๆครับผม ครับ
และสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการเราทางไทยทีวีสีช่องสามวันนี้เวลาเราหมดลงเรียบร้อยแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพูดพูดคุยกับคุณนนท์ในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะชมการพูดคุยระหว่างผมและคุณนนท์เพิ่มเติมขึ้นใน Search Group Official ทาง YouTube นะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
ดีครับ